ทีนี้จาก gradient descent ธรรมดามันจะมาเป็น deep learning ได้ยังไงนะครับ มันก็จะมีเทคนิค คืออันเนี้ยก็คือ neural network ก็คือเอานี้มาประกอบกันหลายชั้น แล้วก็ใช้ chain rule นะก็คือจาก logistic เราก็จะสามารถ learn neural network ธรรมดาได้ ทีนี้อันเนี้ยมีมาตั้งแต่ยุค80ครับ คือ 80 อะไรเงี้ย ทีนี้จากตรงเนี้ยมันมาถึงไอ้ concept ของ deep learning ได้ยังไงเนาะได้ยังไง ผมก็จะไม่ลงไป detail มาก หลักๆก็คือตัว neural network อ่ะมันก็คือตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเขาก็ทำหลายชั้นได้อยู่แล้วล่ะ แต่พอชั้นมันมากขึ้นอ่ะ มันก็เริ่ม train ยากขึ้นเรื่อยๆเนาะถามว่าทำยังไงให้มันwork พอมัน deep มันถึงมัน work เนาะก็มันก็มีที่มาที่ไปอยู่หลายอย่างคำอธิบายก็มีหลายข้อนะเช่นหนึ่งคือเมื่อก่อนมันก็คงได้แล้ว แต่ว่า Data มันน้อยนะพอ Data มากขึ้น มากขึ้นนะฮะ compute ดีขึ้น ก็คือเมื่อก่อนก็แค่ไม่มีเวลารอ Data ไม่พอไม่มีเวลารอ ก็เลยทำไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวนี้มันก็ทำนี้ได้ก็โอเค อันนี้ก็เป็นคำอธิบายอันหนึ่งซึ่งดูไม่ make sense เลยทำไมคนสมัยก่อนไม่ยอมรออะไรเงี้ยหรือว่าสมัยก่อนทำไมไม่มี Data ก็มันไม่มีอินเทอร์เน็ต มันก็มี Data ก็คงไม่แปลก อันนี้ไอ้ไม่มี Data ก็พอ make sense compute ทำไมไม่รอ ก็มันรอไม่คือถ้าใครทำในปัจจุบันก็ต้องรออยู่ดี มันก็รอไม่ไหวก็คือรอไม่ไหวนะครับก็ make sense ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็มีเครื่องมือมากมายที่ทำให้เราทำให้ train ได้ดีขึ้นนะฮะโดยที่ความลึกมากขึ้นเนาะ concept หนึ่งซึ่งมันมาจากฝั่ง learning อ่ะก็คือเรื่องของ regularization คือเราก็พยายามจะทำให้ weight อะไรต่างๆ มัน train ได้ง่ายขึ้น โดยมีเรื่องอย่างเช่นว่าแบบ regularization คือเราทำยังไงให้ตัว weight อ่ะมันไม่ overfit คือเมื่อก่อนทำไมมันไม่สำเร็จเนาะไม่ใช่มัน train ไม่ได้นะฮะมัน train แล้วมัน overfit คือพอชั้นของตัว neural network เยอะถึงขั้นหนึ่งอ่ะมันก็ train มาปุ๊บมันก็ train ได้สำเร็จเนาะแต่ว่าไป run จริงแล้วพังนะเพราะฉะนั้นก็มันเกิดปัญหา overfit นะฮะทีนี้วิธีการป้องกันไม่ให้ overfit เนี่ยมันก็ทำได้หลายอย่างก็คือขั้นแรกคือ concept ของ regularization ก็คือทำให้พารามิเตอร์มันไม่ไปแหลมแหลมไม่ได้เป็น special case หรืออะไรประมาณนี้นะฮะมันก็มีหลายอย่างอย่างเช่น concept ที่เขาใช้ก็คือพยายาม pool พารามิเตอร์ให้เป็นให้ มันเป็นเซตนะอันนี้ก็คือกลายเป็นเรื่องของ convolutional layer เนาะ คือแทนที่เราจะเป็น all pair อย่างนี้เนาะใช่ป่ะ ก็คือเวลา all pair parameter มันเยอะจัด แต่ว่าพอ input ของเราเนี่ย พอ input ของเราเป็นรูปอะ เราก็มองว่า มันก็ควรจะดูของที่มันเป็นไอมีลักษณะที่เป็น patch เป็นก้อนๆไปใช่ป่ะ ทีนี้แต่ละเนื่องจากในรูปเนี่ยมันมีtranslation invariant ก็คือสมมติคุณมีหน้าคนอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้หน้าคน คุณขยับหน้าคนมาตรงเนี้ย มันก็ยังเป็นหน้าคนอยู่ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะจดจำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ สิ่งที่คุณใช้จดจำบริเวณนี้กับสิ่งที่คุณใช้จดจำบริเวณนี้มันก็ควรจะแชร์กันได้ มันก็ควรจะแชร์กันได้เนาะ มันก็เลยเกิด concept ว่าอ๋อโอเคงั้น เราก็ สมมติว่ามีรูปหน้ารูปหนึ่งเนาะถ้าเราจะจำไอ้หน้าคนตรงเนี้ย ไม่ว่าจะดูจากตรงไหนอ่ะมันก็ควรจะใช้ neural network หน้าตาเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามามองเป็นชั้นๆอ่ะ ชั้นตรงเนี้ยมันก็จะใช้ weight ชุดหนึ่งมาทำวันนี้ weight ชุดหนึ่งมาทำแต่ว่ามันควรจะเป็น weight ชุดเดียวกันเนาะมันก็จะ combine weight มันจะลดจำนวน weight ที่คุณต้องใช้ลงอย่างมากมายนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็น concept ของ convolutional layer ซึ่งจริงก็มีมาตั้งแต่ยุค 80 แล้วล่ะนะฮะก็ paper งาน เรียกว่าอะไร LeNet มั้ง ที่ทำ จดจำตัวเลข ของ คุณ Yann LeCun เนี่ยนะก็คือทำอันนี้แหละนะก็มี concept นี้ตั้งแต่สมัย 80 แล้วแหละแต่ว่าก็ work สำหรับตัวเลข แต่พอภาพซับซ้อนขึ้นมันก็ Data set ไม่พอ run ไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะฮะก็ว่าไป นะโอเคนั่นก็อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำยังไงไม่ให้มัน overfit ใช่ไหมก็มี concept ของพวกที่เรียกว่า drop out drop out ก็คือเออเราระหว่าง train อ่ะเราก็สุ่มเอา weight 50%ให้มันไม่ active นะเพื่อให้มันกระจาย ไปใช้ weight หลายๆส่วนใน neural network ในการจำเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนว่าแบบพยายาม คือแค่ฝึกสมองให้มันทำงานหลาย ๆ ส่วนอ่ะไม่ใช่ว่าแบบไปจำเฉพาะจุดจำเฉพาะจุดอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือสุ่ม weight เป็นศูนย์50%อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเขียน neural network ถ้าปัจจุบันคุณใช้พวก PyTorch ใช้อะไรมันจะมี drop out layer นะก็คือมีแบบสามารถเลือกได้ว่าเออจะ drop ของไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นด้วย concept ตรงนี้มันก็เลยทำให้ คุณ train ได้ดีขึ้นเนาะจริงมันก็มีอีกท่าหนึ่งซึ่งดูบ้าคลั่งมากก็คือสมมติว่าคุณ มีชั้นเยอะๆใช่ป่ะ แล้วคือความยากของการ train ที่ neural network ที่มันชั้นเยอะๆก็คือว่าถ้าเราดู gradient descent เนอะสมมติว่าอันนี้เป็นคำตอบใช่ป่ะ คือความผิดพลาดที่ชั้นบนๆน่ะ ความผิดพลาดที่ชั้นบนๆเนาะสุดท้ายมันต้อง propagate มาที่ weight ที่ชั้นล่างใช่ป่ะถ้า weight มันเยอะมันกว่า error มันจะมาถึงข้างล่างอ่ะมันหายหมดแล้ว โอเคไหมฮะ อันนี้คือปัญหาที่เขาเรียกว่าvanishing gradient ถามว่าจะทำยังไงให้มัน gradient มันส่งกลับมาได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าผลจากขั้นนี้มันจะทำไงให้มันไปโผล่ข้างบนได้เร็วขึ้น มันก็มีคนบอกว่าเอองั้นก็ อีกอันนี้อีกเรื่องนึงอันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ residual network อะไรประมาณนี้นะฮะก็คือทำยังไงให้ ผลจากนี้วิ่งมาเร็วขึ้นคุณก็จับก็มีช่องทางพิเศษเป็นทางด่วนที่ให้มันยิงส่งมาได้อย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้ gradient ก็จะส่งกลับมาได้อย่างรวดเร็วด้วยนะก็จะเป็นท่าที่เขาใช้กันนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ไป search อ่านได้มีเทคนิคหลากหลายนะผมก็ไม่ค่อยรู้มากนะก็รู้นิดๆหน่อยๆแทบไม่เคยทำนะเคยทำบ้างนะส่วนใหญ่ก็หลอกคนอื่นทำฝากเด็กทำอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะทีนี้มันมีอะไรน่าสนใจเชิงทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกบ้างเนาะ หรือว่าอะไรที่เราสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ในตระกูลของNew Deep Learning ได้อีกนะผมก็จะพูดเร็วๆ2เรื่องนะถ้าใครสนใจก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ จริงๆมี3เรื่องขอไปเร็วๆนะ อันแรกนะครับอันแรกนะ มี topic เลย เพิ่มเติมนะอันแรกคือเรื่อง adversarial attack นะ อันที่2ก็คือเรื่องพอมี adversarial attack แล้วก็จะมี GAN นะฮะ generative adversarial network นะฮะ อ่ะเรื่องสุดท้ายก็คือเป็น trick ในการทำ training เนาะก็คือพวก trick พวกจริงๆเรื่องสุดท้ายผมอาจจะพูดก่อนนะตรงนี้ก็ได้ขอย้อนนิดนึง คือพอเราทำ gradient descent เนี่ย นะฮะเราก็จะคำนวณ gradient ใช่ป่ะคือถ้าเราดูตามสูตรเนี่ย มันจะใช้ data set ทั้งหมดเลยนะมาคำนวณ gradient เนาะ คือนี่มาจากทั้ง คำนวณจาก ทั้ง data set ทีนี้ถ้า data set มันใหญ่อะเราก็เสียเวลานานในการคำนวณ แล้วคำนวณเสร็จก็ขยับไปได้นิดนึงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบช้าเนาะ วิธีหนึ่งที่เขานิยมทำก็คือว่าเขาก็จะหั่น data set ออกเป็นชิ้นๆ ซึ่งถ้าทำไม่ถูกจริงอะมันต้องมา permute data set เนาะ แล้วก็คือ data set อะ gradient มาคำนวณจาก data set ทั้งก้อนใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าถ้าเกิดผมสุ่มมา 10%น่ะ มันก็ควรได้ gradient ที่ค่อนข้างแม่นละคือ data set มันสมมติมีล้านอัน สุ่มมาหมื่นอันจากล้านอันอ่ะ มันก็ควรจะแบบ represent ทิศทางที่โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น แทนที่เราจะต้องอ่านทั้งก้อนเนี่ยเราก็มาหา gradient ทีหนึ่งเราก็สุ่มแค่บางส่วนแล้วก็หา gradient เลยนะฮะแล้วก็ค่อยๆ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะสมมติว่าผมสุ่ม 10%เอาเลข 10%ก่อนเนาะ ปกติถ้าเราจะอ่านใน data set คือการคำนวณ machine learning ทั้งหมดอ่ะมันอยู่ที่คำนวณ gradient โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามี data set m อัน ก็ใช้เวลา1สมมติใช้เวลา 1 หน่วยในการคำนวณ gradient ของ data set m อัน ถ้าผมสุ่มมา 10%อ่ะผมก็ใช้เวลาแค่ m ส่วน 10 ใช่ป่ะ เนาะเพราะฉะนั้นมันทำให้ผมแบบประหยัดเวลาได้10 เท่า แต่ผมก็วิ่ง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 สั้นลงนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ผมแบบวิ่งได้ถี่ขึ้น นะก็แทนที่จะวิ่งหนึ่งทีออกทะเลไปเลย ก็วิ่งสั้นๆ แล้วก็มันก็อาจจะเลี้ยวทำอะไรได้มากขึ้นเนาะการสุ่มสุ่มมาแล้วมาหา gradient เนี่ย หรือที่มีคนนิยมเรียกว่า mini batch เนี่ยนะฮะก็คือเป็นไอเดียของ stochastic gradient descent เนาะ ซึ่งถ้าทำจริงๆอะมันต้องสุ่ม คือต้องเอา แต่มันไม่มีใครผมเข้าใจว่า แม่งไม่มีใครสุ่ม คนก็ทำ mini batch แล้วก็ assume ว่า data มันสุ่มมาแล้ว ซึ่งจริง ๆ ก็ไม่จริงนะก็อยู่กันไปครับครับครับ ในเชิง practice ก็จะเป็นแบบ dark art นิดนึงนะก็ อ่ะนั้นก็อันนี้ก็เป็น trick ที่เขาใช้กันนะฮะ โอเค อ่ะ มาดูเรื่องเพิ่มเติมอีก 2 อัน adversarial attack แล้วก็ generative adversarial network นะจริงสองเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกัน คนทำก็คนเดียวกันนะฮะประมาณนี้ทำอันนี้ก่อน แล้วค่อยมาทำอันนี้นะฮะ ทีมเดียวกันอ่ะโอเค อ่ะ adversarial attack คืออะไรเนาะคือ มันก็มีคนถามว่า สมมติว่าคุณ learn โมเดลมาใช่ไหม ไอ้คำว่า adversarial เนี่ย นะก็คือหมายถึงปาร์ตี้ ที่แบบอยากจะทำร้ายคุณนะอยากจะทำร้ายคุณ เช่น ถ้าคุณมีอัลกอที่คนสามารถใส่ input มา attack คุณได้ ก็เขาก็หรือทำร้ายคุณในแง่ที่เลวร้ายที่สุดอะเราก็เรียกตัวนั้นว่าเป็น adversarial นะสมมุติว่าเรามีquick sort algorithm quick sort ใช่ป่ะเราก็บอกอัลกอร์ฉันดีมากเลยแต่ว่าให้ใส่ input อะไรก็ได้ เขาอาจจะเลือก input ที่ให้ทำให้อัลกอร์เราช้าจัดๆนะก็แบบนั้นก็คือเราก็มองว่าเขาเป็น adversarial นะเขา adversarial คือคนที่ไม่หวังดีกับเรานะฮะทีนี้โมเดลพื้นฐานของ machine learning ก็คือคุณเอา data set ไปใช่ป่ะใส่อัลกอร์ แล้วก็ได้โมเดล ที่ขึ้นกับพารามิเตอร์มาใช่ป่ะ ซึ่งไอ้โมเดลเนี้ย มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนอ่ะไม่มีใครไปเปิดดูข้างในมันเป็นอะไรใช่ป่ะ คืออธิบายไม่ได้อธิบายไม่ได้นะ ทีนี้ถ้าเรามองตามทฤษฎีของเราอะ เนาะตัวโมเดลอะมันก็ จะเป็นเส้นคือมันก็มองใน space ที่มัน high dimensional มากๆซึ่งเราจะนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเรามองใน2มิติอะมันก็เหมือนว่าตัวโมเดลมันจะเป็นคนขีดเส้นอะว่าโอเคไอ้กลุ่มนี้เป็นพวกบวกนะ ไอ้กลุ่มนี้ก็เป็นพวกลบนะ อย่างนี้เนาะ เห็นไหมฮะ ทีนี้ คำถามก็คือว่า เอ้ย โมเดลมัน train มายังไงก็ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้มัน train มายังไงเนาะ ทีนี้คำถามคือมันอาจจะมีตัวอย่าง บวกสักอันที่มันอยู่ใกล้ๆอันนี้ไหม ที่พอเรา ขยับนิดนึงมันข้ามไปเป็นลบเลย หรืออะไรเงี้ยมันทำได้ไหมหรือ อันนี้เรามองในเชิง training เนาะแต่ถ้ามองอีกแบบหนึ่งคือโมเดลเราเป็น black box อ่ะ ใช่ป่ะเราเอารูปใส่เข้าไปใช่ป่ะมีรูปเต่า เต่าใช่ป่ะใส่เข้าไป มันก็ตอบเต่า เป็นไปได้ไหมว่าผมจะ เอารูปนี้มา modify เล็กๆน้อยๆแล้วทำให้ มันตอบว่าปืนได้คือ เอามา modify นิดหน่อยใส่อันนี้ตอบว่ากัน ซึ่งจริงๆคุณไม่อยากทำอย่างนี้หรอกคือมีเต่าจะทำให้มันกลายเป็นปืนทำไมใช่ป่ะแต่ก็ไม่ได้คุณมีเพื่อนที่รังเกียจกันมากๆอยากให้มันไป ขนเต่าไปสนามบินแต่ว่าอยากให้โดนตำรวจจับคุณก็อาจจะบอกว่าคุณก็เอาเป็นปืนไปแล้วกันนะแต่จริงๆคุณอาจจะมีปืนแต่ว่าไม่อยากให้คน detect ได้มีลูกปืนอยู่แต่ไม่อยากให้คนเห็นว่ามีลูกปืนคุณก็แปลงให้มันคิดว่ามันเป็นรูปเต่าอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมนี้ ถ้าเรามองมุมนี้เนาะเรามีโมเดล F ใช่ป่ะเรามี x นะฮะที่ fx เท่ากับเต่า แล้วก็เราจะหา มี y ไหม ที่ fx บวก y ก็คือมองว่า y เป็น error นิดๆหน่อยๆเท่ากับกัน อย่างนี้โดยที่ x บวก y กับ x เนี่ยใกล้กัน ใกล้กันคือ ดูด้วยตาไม่ออก เนาะดูด้วยตาไม่ออกมันมีไหมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคุณนอนนอนนอนอ่ะคุณก็แบบเอ้ยมันจะมีได้ไงวะ นึกออกปะ แต่เนื่องจากคุณมีนักเรียนป.ตรีหรือป.โทเนี่ยคุณก็เดินเอ้ยลองไปรันหน่อยดิอะไรเงี้ยนี่ผมจินตนาการนะคือมันอาจจะมีคนนึง นอนนอนอยู่เอ้ยมันจะทำอย่างนี้ได้ไหมวะเพราะว่ามันก็บวกบวกเนี่ยก็เขาก็ไปรัน เอ้ามีจริงเขาก็พบว่า เขาพบว่า โมเดลเนี่ยเนื่องจาก มันซับซ้อนนะครับ คือไอ้เส้นเนี่ยมันวิ่งยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันก็เราสามารถเอา Data Set ของมันมานะที่มันตอบบวก แต่ว่า บวกอะไรไปนิดหน่อย นะฮะมันก็ตอบลบได้ เพราะว่าไอ้เส้นเนี่ยคือเวลาทำ gradient descent นะฮะมันก็มันเยอะไอ้ตัวที่ขอบขอบมันอาจจะแบบerror แค่เป็นแบบอาจจะอยู่ใกล้ขอบนิดนึง แต่มันก็ตอบถูกอะไรเงี้ย มันก็สามารถ ทำได้นะ นั้นก็คุณก็กลายเป็นปัญหาแบบนี้ ก็คือกลายเป็นปัญหาใน optimization problem หน้าตานี้ก็คือสมมุติว่าเราผมขอ phrase ในหน้าตานี้นะก็คือสมมุติว่าเราให้ x จาก data set เนาะ xi li นะฮะจาก data set เราก็หา yi นะฮะ ที่ yi นี่มีขนาดน้อย นะโดยวิธีการวัดขนาดน้อยเนี่ย โดยมากเราจะใช้ L infinity นะก็คือเรา error ในแต่ละช่องไม่ควรเยอะ นะฮะน้อยๆนะฮะหาที่f xi อันนี้เท่ากับ li แต่ f xi บวก j yi เนี่ย เท่ากับ1ลบ li นะนี่คือตอบผิด มองมุมนี้เนาะ โอเคไหมฮะถามว่าทำได้ไหม ถ้ามีอันนี้ก็คือคุณ ก็ยิ้มเลยโอเคไหมฮะคุณก็แบบน่าจะ attack ได้เนาะซึ่งอันกอร์ในการทำอันเนี้ย มันดูอันนี้มันเหมือนเป็น optimization problem มาก ๆ เลยเนาะเราจะทำยังไงใช่ป่ะ เนื่องจากทุกอย่างในจักรวาลของ machine learning มันเป็น gradient descent นะครับ คุณก็ คำนวณ error เนี่ยออกมาเป็น gradient นะฮะ แล้วก็วิ่งตาม gradient ไปหนึ่งที ก็ได้เลย เพราะว่ามันใกล้กันมากนะก็มีเทคนิคเยอะแยะวิ่งตามหนึ่งที หรือก็วิ่งอะไรเงี้ย ก็เป็น paper ออกมายุคหนึ่งก็มีแต่คนทำเรื่องนี้นะฮะ พยายามทำ adversarial attack นะก็คือ ดูว่าแบบโอเค คุณอยู่ฝั่งนี้นะ สมมติว่าเส้นแบ่งเป็นแบบนี้ ประมาณนี้เวลาคุณคำนวณ gradient ที่แบบมันก็จะออกมาพาคุณวิ่งมาข้างเนี้ยคุณก็วิ่งตาม gradient มา มันก็จะตอบได้เลย บางทีคุณก็จะวิ่งวิ่งสั้นๆ ก็วิ่ง3ที ลองวิ่ง3ทีว่าเจอไหมเลยถ้าเจอก็เจอ ถ้าไม่เจอก็โอเค ตัวอย่างนี้ไม่ค่อยดี คือมันเป็นไปได้ที่ตัวอย่างคุณจะอยู่ตรงนี้ คือวิ่งไปเถอะ มันไม่ถึงอ่ะ เพราะว่ามันไม่อยู่ตรงขอบนะบางตัวอย่างก็คือแก้ไม่ได้ บางตัวอย่างก็แก้ได้นะก็จัดการได้นะทีนี้ เรื่องเนี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่คนพยายามจะกลายเป็นเรื่องหัวข้อวิจัยเนาะ ก็คือพยายามจะป้องกัน adversarial attack ผมพูดตรงนี้พูดใน concept ของรูปโอเคไหมฮะแต่จริงๆมันทุกเรื่องเลยนะ concept ของ adversarial attack คุณมี text มาใช่ป่ะ แล้วคุณก็เอาไปใส่ ChatGPT ใช่ป่ะบอกว่าgood bad ใช่ป่ะ เป็นไปได้ไหมที่ผมเปลี่ยนคำสามคำอ่ะเอ้ยจากตอบจาก good เป็น bad เลยหรือว่า มองมุมนี้ก็ได้ผมลอกข้อสอบเพื่อนมา แล้วผมก็มีตัว classifier ที่ดูว่าเราเหมือนกันหรือเปล่า ผมแก้นิดหน่อยให้มันตรวจไม่ได้ได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่อง adversarial attack หมดเลยนะฮะเพราะนั้นก็คือหัวข้อในการวิจัยคือพยายามป้องกัน adversarial attack ด้วยวิธีต่างๆเนาะซึ่ง อันนี้อันหัวข้อแรกอันที่สองคือ มันมีพฤติกรรมอะไรบ้างเนาะอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือมัน transfer ได้นะฮะ คือคุณ train adversarial attack ภายใต้โมเดลหนึ่งเอาไปใช้อีกโมเดลหนึ่งได้ยังไงก็ไม่รู้ คือสมมุติว่า คุณมีรถที่มันอ่านป้ายทะเบียนใช่ป่ะด้วยโมเดลหนึ่ง แล้วคุณไป attack มันอะบางทีเปลี่ยนโมเดลมันก็ยังโดน attack อยู่ดีซึ่งก็เป็นความบัดซบนิดนึงเนาะ สุดท้ายก็คือแบบ ทำยังไงให้เดี๋ยวนะการแก้ adversarial attack เนี่ยเราเรียกว่า adversarial training นะฮะ สุดท้ายก็คือมัน อธิบายได้ไหมว่าพฤติกรรมนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ transfer ได้ทั้งอะไรได้ ทีนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลยก็คือทั้งหมดเนี้ย state of the art อ่ะก็คือทำไม่ค่อยได้นะครับคือมันมี paper ที่พยายามจะป้องกัน adversarial attack มากมายก่ายกองแล้วก็มีคนมาทำว่าคุณก็ตายหมดคือ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเศร้านิดนึงคนทำ paper ก็เคลมว่าฉันป้องกันได้อย่างงู้นอย่างนี้ด้วยเทคนิคบ้าบอต่างต่างนานา เนาะเขาก็ evaluate ว่ามันดีแล้วก็มีคนเอา paper เขาเนี่ยคุณกันแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มาโดน attack พังเละเหมือนกันนะเพราะนั้นก็อยู่ในสถานะที่ open อยู่นะครับก็คือค่อนข้างเศร้าไม่รู้ทำยังไงก็มีวิธีต่างๆมานานามากมายเช่น มีตั้งแต่ว่าแบบ โอเคเอา noise มาใส่ใช่ไหมผมก็เอา noise ทับเข้าไป แล้วก็ใช้ GAN generate ให้มันกลับมาชัดแบบเดิมอย่างเงี้ย ก็โดน attack ได้อยู่ดีอะไรคือมันดู ดูสิ้นหวังระดับหนึ่งนะในการจัดการเรื่อง adversarial attack นะครับ อันนี้คือ ค่อนข้างอัปเดตแล้วนะฮะที่ผมไปดูมา แต่ก็นานแล้วล่ะแต่คนมันก็เลิกทำไปพักนึงแล้วเพราะว่ามันดูไม่ค่อย คือมัน ดูแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือคิดวิธีอะไรออกมามันก็ โดนหมดนะครับประมาณนี้นะฮะมันก็ ทำใจไปประมาณว่าแบบ ถ้ามีตำรวจ กะจะยิงคนร้ายแต่ว่าคนร้ายใส่หน้ากากอันนึงตำรวจอาจจะมองไม่เห็นว่าตำรวจมันเป็น AI อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะอยู่ในโลกแบบนั้นไหมอย่างเงี้ยนะครับ นะอ่ะโอเค นี่เรื่องหนึ่ง ทีนี้จาก adversarial attack นะ adversarial attack ก็มีคนมองว่าเออถ้าเราเอาการที่ neural network มา attack กันเนี่ยมาทำอะไรให้มัน สร้างสรรค์ได้ไหมเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน generative model แรก ๆ ที่เกี่ยวกับ รูปเลยนะฮะก็มีหลายอันแหละ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะที่แต่มันเกิดมาในยุคที่แบบ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยดังมากมันคิดว่านะครับ ก็เรียกว่า GAN นะฮะ GAN ก็เป็นไอเดียของมันก็คืออย่างนี้เนาะ ถ้า คือเราเอารูปใส่ neural network มันเก่งมากเลยสมัยนั้น ก็คือเอารูปใส่ เนาะแล้วมันก็บอกได้ว่าเป็นดอกไม้หรือเปล่าสมมติว่าเป็น yes no ใส่หรืออาจจะบอกได้ว่าเป็นของอะไรก็แล้วแต่ เป็นของ เป็น ดอกไม้ เป็นอะไรก็ว่าไป หมา ลิงอะไรก็ว่าไปเนาะ ทีนี้คำถามก็คือว่า เออ เราทำอย่างนี้ไหมถ้ามันมีตัวนี้ที่มันเก่ง ตัวนี้เนาะบอกเห็นรูปแล้วบอกได้เป็นอะไรใช่ไหม เราอยากสร้างรูป ผมควรจะทำยังไง ผมก็ควรจะ สร้าง neural network มาอีกตัวหนึ่งซึ่งสร้างรูป สมมติอยากได้รูปอะไร ก็รับ random noise มา รับ noise มา ผ่าน neural network สร้างรูปแล้วไปถามมัน ถ้ามันได้รูปสมมติว่าอยากได้รูปดอกไม้ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้มันก็บอกได้ว่าดอกไม้ไม่ดอกไม้ใช่ไหม ใช่ป่ะ ทีนี้ เราก็เนื่องจาก neural network แล้วก็ machine learning ทั้งหมดอะ ทำงานด้วย loss function โอเคไหมฮะทำงานด้วย loss function เราก็สร้าง loss ได้คือเราอยากให้ ใส่ noise ไอ้ noise ตัวเนี้ยอยากให้ตอบเป็นดอกไม้ใช่ไหม เราก็มองว่าอันนี้เป็นฟังก์ชัน f มองว่านี่เป็นฟังก์ชัน g ใช่ไหม เราก็บอกว่า fx อันนี้คือ output เราใช่ป่ะ ไปใส่ให้ฟังก์ชัน g ใช่ป่ะ ลบกับผลลัพธ์ดอกไม้ใช่ไหมเราก็สามารถคำนวณ loss ที่ขึ้นกับพารามิเตอร์ของ g พารามิเตอร์ของ f ได้เนาะ เราก็ gradient descent บนพารามิเตอร์ของ f นี่แหละ ให้มันรับ noise มาแล้วตอบให้ตัวนี้ตอบเป็นดอกไม้ให้ได้ เห็นไหมฮะ เราก็ fix พารามิเตอร์ของ g เอาไว้ เนาะเพราะว่า g มันก็แบบเออมันเก่งแล้วนี่มันรับรูปก็บอกได้เป็นดอกไม้ไม่เป็นดอกไม้ สมมติเอาแค่อยากจะ gen รูปดอกไม้ มี neural network อันนึงบอกว่าอันนี้เป็นดอกไม้หรือไม่เป็นดอกไม้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ gen เข้าไป แล้วก็มี loss function เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะปรับพารามิเตอร์ของ f ใช่ป่ะ ให้มัน gen ออกมา ให้ตัวนี้ตอบเป็นดอกไม้ โอเคไหมฮะ ไอเดียนี้ก็คือไอเดียพื้นฐานเลยคือ ทุกอย่างผลักดันด้วย loss แต่ว่าทำอย่างเงี้ยความยากคือ เปิดมารับ noise F มันก็แบบพ่น noise ออกมาครับ noise มันก็ไกลจากดอกไม้มากอ่ะคือใส่อะไรไป อันนี้ก็ตอบว่าไม่ใช่ดอกไม้ คือ มันเก่งเกินไป คือ G มันเก่งเกินไป จนคุณไม่ gradient ที่คุณได้รับอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรในการสร้างดอกไม้เลย นะครับ ทีนี้ทำยังไง โอเค งั้น คือ ประมาณท่านี้คือ run ไม่ได้ คือ gradient ไม่ work gradient มีปัญหาเพราะว่า G เก่งเกิน โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันไม่เก่งเกิน เนาะคุณก็จับมันมาเรียนพร้อมกันเลย นะคุณก็ให้ตัวหนึ่ง เราจะเรียกตัวนี้ว่า discriminator คือมันเก่งเกิน เพราะนั้นทำไงก็คือให้เรียนพร้อมกัน นะ train พร้อมกันเลยนะตัวนี้เขาจะเรียกว่า discriminator คือเป็นตัวแยกแยะไอ้ส่วนตัวนี้เรียกว่า generator นะ คุณก็จับให้มันมาเรียนพร้อมกันเนาะแล้วคุณก็มี data set อันหนึ่งนะที่ discriminator เนี่ย หน้าที่ของมันอ่ะคือ discriminator นะ คือคุณก็เรียนที่จะ discriminate คือ คุณจะได้รับรูปจาก 2 อันก็คือจาก data set รูปจริง คืออันนี้ data set รูปจริง แล้วก็อีกอันมาจาก f ของเราครับ อันนี้ g F ของเราก็รับ noise เนอะแล้วก็ ส่งไปให้ g สิ่งที่ g ทำก็คือมันก็ต้องพยายามบอกได้ว่า อันนี้รูปจริงรูปปลอม จริงหรือปลอม เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นแรกแรกแรกๆมันก็โง่ทั้งคู่ครับ มันก็ตอบผิดบ้างไม่ผิดบ้าง คือ F ก็คือพยายามจะสุ่ม ให้ตัวนี้โดนหลอก ส่วนตัวนี้ก็คือพยายามจะฉันจะไม่ยอมโดนหลอกนะ มันก็จะมีพารามิเตอร์ 2 ตัวที่มัน couple กันอยู่นะครับ ก็คือ F แล้วก็ G เนาะ loss function ก็คือจะเป็นความถูกต้องของอันเนี้ย คือ F ก็พยายามจะ attack มัน อันนี้ก็พยายามจะนั่นมันนะ สุดท้าย ก็สามารถทำให้ train ทั้งคู่ไปพร้อมกันได้นะครับ ซึ่ง ตามทฤษฎีแม่งก็พูดแบบนี้แหละ train ไปพร้อมกันได้ train จริงคือแบบ โอ้ train ยากมากนะครับ เพราะว่า มันต้อง balance บางที F gen เก่งเกินไป ไอ้ตัวนี้เรียนไม่ทันสักพักก็คือตอบผิดรัวๆพ่ายแพ้ แล้วก็ train ไม่ได้ บางทีตัวนี้ เรียนเก่งเกินไป แป๊บเดียวก็คือฉลาดแล้วอะ F ก็คือแบบกูก็ตายคือ gen เท่าไหร่ก็แพ้หมดนะก็มันก็ทำไม่ได้ มัน train ยากมากนะครับ เพราะนั้นก็แต่มัน promising มากคือมันก็ gen รูปอะไรมา แต่ว่าพอรูปละเอียดละเอียดมันก็จะไม่ค่อยได้ละ train ไม่ค่อยไป นะครับ ก็ ช่วงนั้นก็คือ ทุกคนตอนนี้ก็คือพูดถึง diffusion model เวลา gen รูปใช่ไหมคือตอนแรกก็เป็นพวก GAN มาก่อนนี่แหละแล้วมัน train ยาก train เท่าไหร่ก็ระเบิดนะฮะก็มีคนเสนอ diffusion model ซึ่ง train ก็ diffusion model นี่เวอร์วังกว่าอีกนะครับ คือ ดูเพอร์เจอร์กว่าอีกคือ พอเคยรู้ไหมครับ diffusion model ทำงานไงรู้ไหมคือ diffusion model ก็คือเหมือนเรามองเมฆแล้วเห็นหน้าคนนะครับ คือมัน train โดย พื้นฐานสุดเนาะคุณก็มีรูปใช่ป่ะ แล้วคุณก็ค่อยๆใส่ noise เข้าไป ค่อยๆแปลงรูปไปเรื่อยๆเนาะใส่ noise ค่อยๆเติม noise ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายคุณก็กลายเป็นอะไรเละๆเห็นไหมฮะแล้วคุณก็ train neural network เนี่ยแต่ละชั้นนะครับ ให้มันสร้างรูปกลับทีละชั้น คือ แยกกันเนาะแต่ละตัวก็คือเหมือนตัวทำให้ภาพชัดนะครับ ก็คือรับภาพที่ไม่ค่อยชัด แล้วก็ gen ให้มันชัดขึ้นเรื่อยๆเนาะหลาย ๆ ตัว เพราะนั้นก็คือทำย้อน process อันนี้เนาะ ทีนี้ถ้าคุณ train ได้เนี่ยแปลว่าคุณใส่ noise เข้าไป มันก็จะได้พ่นรูปออกมาได้ คือดูเป็นอะไรที่แบบ มันจะได้ได้ไงวะ แต่ว่ามันก็ได้นะก็ gen รูปออกมาได้ คือเหมือนแบบ คือเขาบอกว่า LLM มัน hallucinate ใช่ไหม คือประสาทหลอนใช่ไหมคือ diffusion model นี่คือที่สุดการที่มัน work คือมันรับ noise แล้วก็เห็นรูปอะคือนี่คือ การประสาทหลอนอย่างไรhallucinate แบบ100%นะรับก็ได้ของแบบนี้ นี่ทำยังไงให้เร็วก็มีtrick มากมายก่ายกองนะฮะ แล้วก็ทำยังไงให้ ใส่เทคเข้าไปแล้วมัน train ได้นะคุณก็ต้องมี data set ที่บอกว่า text นี้รูปนี้ text นี้รูปนี้ก็พยายามจะ couple train เข้าไปด้วยกันนะก็เป็นอะไรที่ถ้าใครสนใจก็ไปดูเทคนิคได้ผมก็รู้ค่อนข้างงูงูปลาปลามากนะโอเคเพราะฉะนั้น part ที่เกี่ยวกับ Machine Learning แล้วก็พวก Deep Learning ต่างๆ ผมก็จะ จบมันไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ